ดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่290โกโมริกาคิดว่าจะเปิดเผยตัวตนก่อนแล้วค่อยฆ่าเปลนาเธอจอดรถข้างเปลนาขอให้เข้ามานั่งเธอจะไปซื้อยาให้อนุรักษ์และจะไปส่งเปลนาที่บ้านเมื่อส่งถึงโกโมริกาถอยรถจะกลับเห็นน้ำโคลนสกปรกที่ถนนจึงคิดว่าจะทำอะไรสักอย่างเธอเร่งรถและลงไปที่หลุมทำให้น้ำกระเด็นเปื้อนเปลนาเธอก็รีบลงจากรถทำเป็นขอโทษและส่งทิชชู่เปลนาบอกไม่เป็นไรมันเกิดขึ้นได้โกโมริกาบอกใจดีจังโดนโคลนเปื้อนยังไม่เสียใจเปลนาบอกให้เธอรีบไปซื้อยาเปลนาเข้าไปในบ้านโกโมริกาบอกเธอจะกำจัดเปลนาให้ออกไปจากชีวิตทุกคนเปรนาบอกครอบครัวว่าอนุรักษ์กลับมาแล้วชิวานีถามว่ากลับมาบ้านทำไมเปรนาเริ่มร้องไห้สะเทือนใจบอกว่าเธอไม่สามารถอยู่บ้านหลังนั้นได้อีกต่อไปเธอเล่าเรื่องความทรงจำที่หายไปของอนุรักษ์ให้ทุกคนฟังทุกคนที่นั่นอยากให้เธอออกจากชีวิตของอนุรักษ์เปรนาวิ่งขึ้นไปบนห้องชิวานีตึงเครียดบอกว่าโมหินีจะต้องเป็นคนให้เปรนาออกมาพวกนั้นจะต้องตอบคำถามเธอและออกจากบ้านไปทันทีที่ห้องโถงโมหินีถามโซนาริกาว่าพ่อของเธอทำงานอะไรเธอก็ตอบว่าพ่อของเธอมีธุรกิจและทำงานด้านสื่อชิวานีมาถึงเผชิญหน้ากับโมหินีถามว่าไล่พี่สาวเธอออกจากบ้านได้อย่างไรพวกเขามีเงินแต่ไม่มีหัวใจโมหินีให้ชิวานีออกไปชิวานีบอกเปรนาทำทุกวิถีทางเพื่อให้พวกเขามีความสุขหันไปถามโมลอยว่าเขาปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรให้โมลอยตอบโมลอยบอกขอให้พยายามเข้าใจหมอบอกไม่ควรให้อนุรักษ์จดจำในตอนนี้ไม่งั้นเขาจะโคม่ามุยนีบอกอนุรักษ์หายไปเพราะเปลนาชีวิตเขาเสี่ยงหลายครั้งก็เพราะเปลนาพวกเขาจำเป็นต้องไล่เปลนาออกจากบ้านเธอไม่อยากรักษาความสัมพันธ์กับครอบครัวชามาอีกและชิวานีไม่ควรมาที่นี่อีกชิวานีบอกครอบครัวเธอจะทำให้เปลนาลืมคนในตระกูลนี้ชิวานีก็ผละไปต่อมาโมหินีทำพิธีอารตีอย่างมีความสุขอนุรักษ์เข้ามาสวมกอดว่าแม่ไม่เคยเปลี่ยนเลยในช่วง2 ปีอนุรักษ์บอกเขารู้สึกแปลกๆมีอะไรเกิดขึ้นในช่วง2 ปีทั้งดีและร้ายเขาจำไม่ได้ให้ช่วยเล่าให้เขาฟังทีโมหินีกระซิบบอกโมลอยว่าพวกเขาไม่สามารถบอกเรื่องโกโมริกาให้อนุรักษ์ฟังได้เพราะนั่นเป็นช่วงที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตเขาโมลอยเห็นด้วยจากนั้นโมลอยก็เล่าเรื่องการตายของพ่อเปลนาให้อนุรักษ์ฟังดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่ 291 โซนาริกาหรือโกโมริกามาถึงโมยนีขอให้อนุรักษ์ไปวัดพร้อมกับภรรยาเขาอนุรักษ์ปฏิเสธแต่โกโมริกาบอกแม่มักจะคิดถึงสิ่งที่ดีเสมอดังนั้นพวกเขาควรไปวัดขอพรโมยนีประทับใจพฤติกรรมของสะใภ้ใหม่ทั้งคู่เมื่อมาถึงวัดขณะที่เปลนามาถึงก่อนกำลังสวดมนต์อยู่ที่วัดกล่าวขอให้พระแม่ปกป้องอนุรักษ์และตั้งคำถามว่าเธอจะอยู่อย่างไรถ้าไม่มีอนุรักษ์อนุรักษ์เข้ามาในวัดนักบวชต้อนรับเขาเปลนาตกใจจึงหลบซ่อนที่หลังเสานึกถึงการแต่งงานเธอกับเขาที่วัดโกโมริกาเข้ามาอนุรักษ์ขอให้เธอเดินไปข้างหน้าและเริ่มทำพิธีอนุรักษ์ออกมาแจกทานนอกวัดจังหวะที่ก้มแจกเปลนาเดินผ่านผ้าสาลีเธอปลิวคลุมหน้าเขาทำให้เขาเริ่มนึกถึงความทรงจำเกี่ยวกับเธอเขามองหาเปลนาหยุดเดินแต่ตัดใจเดินจากไป ขณะเปลนาเดินอยู่บนถนนคนขับรถของอนุรักษ์ขับรถชนเปลนาเพราะความประมาทขณะที่ก้มลงจะคาดเข็มขัดทำให้เปลนาได้รับบาดเจ็บดีที่ไม่ล้มมีคนเข้ามาช่วยประคองคนขับลงจากรถคนรอบข้างเริ่มโทษเขาที่ชนผู้หญิงอนุรักษ์ลงจากรถเช่นกันรู้สึกผูกพันทางอารมณ์กับเปลนาทันทีทันใดเขาก็จำเธอได้และเสนอตัวช่วยเหลือคนที่มุงดูอยู่ผละไปเขาแนะนำต่อโกโมริกาว่าเปลนาเป็นลูกสาวของเพื่อนพ่อเปลนาเดินไม่ไหวอนุรักษ์อาสาไปส่งเธอที่บ้านเขาอุ้มเปลนาพาเธอขึ้นรถโกโมริกามองอย่างไม่พอใจต่อมาอนุรักษ์นึกขึ้นได้ว่าเปลนามักพูดไม่หยุดเขาสงสัยว่าทำไมเธอถึงเงียบเมื่อถึงหน้าบ้านเธอยังเดินไม่ได้เขาจึงอุ้มเธออีกครั้งโกโมริกามองอย่างไม่พอใจวีนาและครอบครัวตกใจเมื่อเห็นอนุรักษ์อุ้มเปลนาเข้ามาดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่ 292 อนุรักษ์บอกทุกคนว่าเปลนาได้รับบาดเจ็บที่ขานั่นเป็นเหตุผลที่เขาอุ้มเธอเข้ามาวีนาให้เขาเข้ามาข้างในวีนาคิดว่าอนุรักษ์กำลังทำตัวเหมือนคนในอดีตเขาสูญเสียความทรงจำไปจริงๆหรืออนุรักษ์บอกว่าที่นี่คือบ้านของเราวีนาก็รำลึกถึงเหตุการณ์ในอดีตทุกคนตกใจที่เห็นโซนาริกาอนุรักษ์แนะนำโซนาริกาเป็นภรรยาเขาต่อหน้าครอบครัวเปลนาเธอบอกว่าเธอมีความสุขกับโชคชะตามากอนุรักษ์บอกเขาจำเรื่องราวในช่วง2 ปีที่ผ่านมาไม่ได้และแสดงความเสียใจ ต่อการสูญเสียราเจสโมยนีเรียกทุกคนมาที่ห้องโถงอธิบายว่าผู้หญิงแสนหวานอย่างโซนาริกาพวกเขาจึงได้อนุรักษ์กลับมาสั่งให้ครอบครัวไม่ให้พูดถึงเรื่องเปลนาต่อหน้าอนุรักษ์และโซนาริกาอนุพันธ์ถามว่าทำไมพวกเขาถึงไม่คุยเรื่องเปลนาต่อหน้าโซนาริกาโมลอยสนับสนุนอนุพันธ์โมยนีถามอนุพันธ์โมลอยว่าพวกเขาช่วยรับปากเรื่องเปลนาจะไม่เปิดเผยต่อหน้าอนุรักษ์และโซนาริกาได้หรือไม่เพราะหากโซนาริการู้อาจจะทิ้งอนุรักษ์ไปเธออาจจะเห็นแก่ตัวแต่ไม่สามารถจะสูญเสียอนุรักษ์ไปได้จึงสั่งห้ามทุกคนพูดทุกคนจึงเห็นพ้องต้องกันอนุรักษ์ขอให้วีนาแจ้งให้เขาทราบหากต้องการอะไรวีนาพยักหน้าและขึ้นไปชั้นบนชิวานีก็ตามไปสุมานถามว่าพวกเขาจะรับอะไรดื่มระหว่างชาหรือกาแฟเปลนาบอกอนุรักษ์ดื่มชาโกโมริกาบอกเขาดื่มกาแฟอนุรักษ์คิดบอกเขาชอบชาโกโมริกาขอตัวไปห้องน้ำเปลนาชี้ไปชั้นบนที่ระเบียงชั้นบนนอกห้องนอนวีนาร้องไห้เมื่อนึกถึงสภาพของเปลนาชีวานีพยายามปลอบใจวีนาหดหู่ที่เห็นพฤติกรรมของอนุรักษ์แปลกไปเขาทำแบบนี้กับเปลนาได้อย่างไรเธอกำลังตั้งครรภ์ลูกของอนุรักษ์เขากลับไปแต่งงานกับโซนาริกาโกโมริกายิ้มเยาะเมื่อแอบฟังพวกเขาคิดว่าพวกเขากำลังร้องไห้กับการมาของเธอวีนาบอกเธอจะพาเปลนาไปไกลจากเมืองนี้โกโมริกาคิดว่าเป็นข่าวดีมากและออกจากห้องไปชีวานีรู้สึกเหมือนมีคนมาที่ห้องของพวกเขาและได้ยินการสนทนาอนุรักษ์ถามอาการเปลนาเขาเห็นสร้อยข้อเท้าเธอบอกเขาเคยเห็นที่ไหนสักแห่งเปลนาบอกมันเป็นสร้อยธรรมดาเขาคงเห็นคนอื่นใส่อนุรักษ์ถามว่าในช่วง2 ปีนี้คุยกันเรื่องอะไรมากกว่า4บรรทัดไหมโกโมริกาเห็นพวกเขาจากชั้นบนจึงทำเป็นตกบันไดบาดเจ็บเพื่อทำลายบรรยากาศของคนทั้งสองอนุรักษ์เข้าไปช่วยโกโมริกาและขอให้เปรนาดูแลตัวเอง ดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่ 293 มวยนีโทรถามอนุรักษ์ว่าเขาจะกลับบ้านเมื่อไหร่อนุรักษ์บอกจะกลับบ้านเร็วๆนี้และแจ้งถึงการเจอเปลนาระหว่างทางมวยนีตกใจคิดว่าการที่เปลนาเจออนุรักษ์ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นแผนการของเปลนาในระหว่างคุยกับโกโมริกาเปลนารู้สึกตื้นตันใจขอบคุณที่อีกฝ่ายช่วยอนุรักษ์เอาไว้ต่อมาอนุรักษ์ไปที่ห้องของเปลนาพบว่าเธอกำลังร้องไห้เขาถามว่ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นระหว่างเราในช่วง2 ปีที่ผ่านมาหรือไม่รู้สึกเหมือนเธอไม่อยากคุยกับเขาหรือเสียใจอะไรบางอย่างเปลนาบอกเธอเหนื่อยขอให้อนุรักษ์ออกไป เขาเห็นเปลนาร้องไห้คิดว่าเธอคงจะคิดถึงราเจสจึงเช็ดน้ำตาให้เธอทันใดเขาก็เห็นอดีตเขาแวบหนึ่งที่โต๊ะอาหารบ้านบาซูโกโมริกาแซงทำเป็นลูกสะใภ้ที่สมบูรณ์แบบอนุพันธ์เริ่มสงสัยอนุรักษ์เล่าให้มวยนีฟังว่าเขารู้สึกแปลกๆตอนไปที่บ้านของชามารู้สึกเหมือนเขาไปที่บ้านนั้นหลายครั้งมวยนีเล่าให้อนุรักษ์ฟังว่าเขาไม่เคยมีความเกี่ยวข้องใดๆกับคนพวกนั้นมวยนีขอให้เนวีช่วยทำให้อนุรักษ์ยุ่งอยู่กับงานในสำนักงานด้านฝ่ายวีนารู้สึกหมดหนทางเพราะไม่สามารถทำอะไรให้เปลนาได้ดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่ 294 เปลนารำลึกถึงช่วงเวลาที่เธออยู่กับอนุรักษ์ความรู้สึกเขาเมื่อได้รู้เกี่ยวกับการตั้งครรภ์เธอเปลนาพูดกับชิวานีว่าอนุรักษ์มีความสุขมากหลังจากรู้ว่าตั้งครรภ์ตอนนี้เขากลับมาแล้วแต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเขาจำได้แค่เปลนาลูกสาวของราเจสและลืมเปลนาภรรยาของเขาไปแล้วแต่อนุรักษ์จะจำทุกอย่างได้ในเร็วๆนี้ชิวานีก็กอดเปลนาโกโมริกาเห็นอนุรักษ์นอนหลับอยู่คิดว่าทำไมเขาถึงไม่รักเธอไม่มีทั้งโกโมริกาและเปลนาอยู่ในชีวิตเขาแต่มีโซนาริกาแต่เขากลับไม่รักเธอเธอคิดว่าคนอื่นละสายตาจากเธอไม่ได้แต่อนุรักษ์กลับไม่แม้แต่จะมองมาที่เธอ เธอนึกถึงการพบกันวันนี้ของเปลนาและคำพูดของเขาคิดว่าเขาคงกำลังเริ่มจำอะไรได้จึงวางแผนจะทำอะไรบางอย่างเพื่อให้แน่ใจว่าเปลนาจะไม่อยู่ในชีวิตของอนุรักษ์เธอข้อความหาชูเบเพื่อขอคนที่ไว้ใจมาพบเธอทันทีต่อมาโกโมริกาพบลูกน้องของพ่อส่งที่อยู่ให้เพื่อไปเผาบ้านของเปลนาโดยไม่ทำอันตรายใครทีมลูกน้องพากันลงมือเผาบ้านเปลนาสมาชิกครอบครัวต่างตกใจเมื่อเห็นไฟไหม้จากภายในทุกคนออกจากห้องและพยายามหนีเปลนาวิ่งกลับเข้าไปเพราะลืมอะไรบางอย่างครอบครัวต่างตื่นตระหนกเพราะเป็นห่วงความปลอดภัยของเธอเปลนาออกมาพร้อมกับกรอบรูปราเจสวีนาได้รับบาดเจ็บระหว่างรอเปลนาพวกเขาจึงส่งเธอไปโรงพยาบาลสุมานและเปลนาขอบคุณคุณลุงที่ช่วยเหลือเขาขอให้ทุกคนพักผ่อนในบ้านของเขาลุงบอกอาจจะเป็นเพราะประทัดหรือพลุดิวารีเปลนาปฏิเสธว่าไม่น่าจะลามได้เร็วขนาดนี้โกโมริกามาถึงยิ้มเมื่อเห็นบ้านชามาที่กำลังถูกไฟไหม้บอกว่าความฝันของอนุรักษ์เปลนาถูกเผาไหม้พร้อมกับบ้านหลังนี้อนุพันธ์พาอนุรักษ์ออกไปนอกบ้านบอกว่า2 ปีที่ผ่านมาชีวิตของเขามีบางอย่างเกิดขึ้นที่เขานึกไม่ถึง อนุพันธ์บอกว่าอนุรักษ์ชอบมองดูพระจันทร์อนุรักษ์มีแววตาแปลกๆถามว่าตัวเขาเริ่มชอบพระจันทร์ได้อย่างไรแม่บอกไม่มีอะไรเกิดขึ้นในช่วง2 ปีที่ผ่านมาแต่เขากลับรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตอนุพันธ์ถามว่าแล้วทำไมอนุรักษ์ถึงไปที่สะพานนั้นจนเกิดอุบัติเหตุอนุรักษ์นึกถึงตอนที่เขาไปหาเปลนาแล้วนึกถึงคำเตือนของหมออนุพันธ์พยายามทำให้เขาใจเย็นลงแต่อนุรักษ์ยังคงกระสับกระส่ายอนุพันธ์พยายามปลอบใจอนุรักษ์แนะให้มาปรึกษาเขาหากอนุรักษ์นึกย้อนไปถึงอดีตได้ฝ่ายโมหินีร้องไห้คิดถึงความปลอดภัยของอนุรักษ์โมลอยปลอบใจเธออนุรักษ์ได้ยินคำพูดของโมหินีพยายามจะเข้าไปข้างในแต่โมลอยบอกให้เขาไปพักผ่อนตัวเขาจะจัดการเอง